เอาเลยพี่มา
เนี่ย
พี่หลุยพี่ตั๊กอ่ะ
โอเค
มางั้นตามนี้เลยนะฮะ
จะบีบไส้แตกอยู่แล้วเนี่ย
สวัสดีครับพี่หลุยพี่แจ๊คพี่หลุย
เดี๋ยว
ขอเช็คไว้เลย test 1 2 3 4 5
พี่เพลลี่ครับ
test 1 2 3 4 5 test 1 2 3 test test 1 2 3ออกไหมคะ test 1 2
หลวงไอเวรเดี๋ยวก็โดนดมเขา
ไม่มีราคาล้วงมาเถอะ
ที่พวกกูไม่เคยดูแลอย่างนี้เลยมึง
มา
โทษนะครับ
เดี๋ยวนับ5เลยเดี๋ยวนับ5เก็บบท
แค่นี้สามคนเหรอ อ๋อเอาคนนั้นนั่งอยู่ตรงนั้น
เป็นตึงไปหมด
ออกกำลังกายกันบ้างหรือเปล่าคะเนี่ยพวกคุณเนี่ย
โอ้โห ช่วงนี้เด็กกำลังกินกำลังนอน
ใช้คำว่าอะไรนะคะ
กำลังกินกำลังนอน
ตายก็ใช้คำว่าเด็กกำลังกินกำลังนอน
นี่สภาพกินมึงไม่นอนเลยใช่ไหมเนี่ย
เอาอยู่ด้วยกันพี่หลุยอำอะไรกันเนี้ย
พูดเล่นไง
โน่นออกกำลังกายต้องตั๊กทำอะไรตอนนี้
อะไรฮะ
เอ็มบอกว่าไปออกกำลังกายไปทำอะไร
ผมเลยฮะ ผมก็ไปไหว้ตลอดครับผม
คือไปว่ายน้ำเหรอคะ
ไหว้เมียครับผม ช่วงนี้ผมทำผิดบ่อยครับ
อ้าวแล้วพี่หลุยอะ
พี่ก็
ทำอะไรบ้างคะ
พี่ปั่น
ไปป่าเนาะปั่นจักรยานไงคะออกกำลังดีมากเลยนะคะ
ไม่ปั่นจิ้งหรีดนะครับปั่นจิ้งหรีดอยู่บ้าน
นึกว่าปั่นเสื้อผ้าเมียใช้
ถ้าเรื่องดูแลสุขภาพหลังจากที่เขาวางขวดไวน์ทิ้งขวดเบียร์แล้วเตะขวดเหล้า ทุกวันนี้ตื่นตอนเช้า
ครับ
ไปขี่ม้าที่ไหน
ขี่ม้าที่เยาวราช
ม้าอะไรที่เยาวราชคะ
เช่าม้าที่เยาวราชไปขี่ตรงนางเลิ้งไปออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
ใช่
ขี่ม้า
แล้วก็ไป ตีลังกาที่ตลาดภู ตีลังกาให้ร่างกายแข็งแรง ใช่แล้วไปเดิน จุกรูที่ปิ่นเกล้า เดินจุกรูให้เขาเรียกบริหารคอไงจุกรูจุกรู
พอตกกลางคืนต้องไปเล่นคอนเสิร์ตเสียงก็จะมา ก่อนเล่นคอนเสิร์ตบำรุงด้วยอะไรครับ
ซุปไก่
ซุปไก่ขวด
ซุปไก่ก้อนนะ
ซุปไก่ก้อน
เอางี้เดี๋ยวให้พี่แพรรี่
ครับผม
ช่วยสอน basic การออกกำลังกายเบื้องต้น
มันต้องมีเบื้องต้น basic ก่อน
เดี๋ยวโทษทีนะตอนนั้นนะที่อยู่วัดอะ
ค่ะ
น้ำหนักเท่าไหร่
ตอนนั้น 95
เฮ้ยแล้วตอนนี้
ตอนนี้เหลือประมาณสัก 73
ชั่งตลอดใช่ป่ะ
ไม่ตลอดครับไม่ตลอดไม่ตลอด
เอันนี้ไปเดี๋ยวให้
warm ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาอบเอ็นกันก่อนนะคะ
อบ
อุ่น
อุ่นร่างกาย
ถ้า basic เลยก็ต้อง warm ก่อนเพราะว่าการออกกำลังกายไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมันจะทำได้นะคะนักเรียนขามันต้องเกิดจากการ warm หายใจก่อนให้ร่างกายมันพร้อม
ครับคุณครู
ทุกคนพร้อมเพียงกันนะหายใจเข้า
1 2 3
ฮึบ ให้ลึกๆค่ะลึกสุดใจเลยค่ะลึกๆให้มันเอาออกซิเจนเข้าไปค่ะ
ครูครับ
อะไรคะ
ผมหายใจไม่ออก
เอาทำไมไม่หายใจออกให้ออกสิคะ คนบ้าอะไรหายใจเข้าไม่หายใจออกหมายถึงว่าให้หายใจเข้าแล้วหายใจออกไป
แล้วมันจะหุ่นดีเลยใช่ป่ะส่วนมากเนี่ยไปเล่นเอาซิกแพคป่ะ
เล่นเอาผู้ชายค่ะเล่นเอาผู้ชายค่ะ
บางคนไม่มีสมาธินะหายใจเข้าก็ไม่มีสติแล้ว
ไม่จดจ่อ
เขาเรียกว่าไม่บังคับลมหายใจตัวเองไม่ได้อย่างพี่ตั้งนี่หายใจเข้า
หายใจเข้าก็เฮ้อเธอ
หายใจออก
หายใจออกก็เฮ้อเธอ
อ๋อ
มันเลยมีสมาธิในการออกกำลังกายครับ
อันนี้คุยแล้วผมดูเลย
เล่าสู่กันฟัง
ครับ
แล้วก็เมื่อกี้เราเริ่ม warm ด้วยการหายใจใช่ไหมคะ
เอางี้
ต่อไปจะต้องแบบมี step แล้ว
step ยังไงฮะ
step ก็คือค่อยๆต้องขยับแล้วเมื่อกี้เรายังไม่ขยับเลยแต่นี้เราจะขยับแล้วทำตามแล้วค่อยๆก้าวเท้าขวาค่ะ แล้วให้พูดเบาๆว่า ขวา ย่างหนอ ซ้ายย่าง หนอหายใจขึ้นนะพุทโธไปด้วยค่ะ
พุทโธ
ย่าง
อันนี้จะพาเดินจงกรมเหรอ
มันคือวิธีใครวิธีมันค่ะมันคือการออกกำลังกายจากคนไม่รู้มันคือเทคนิค
เอายืนเรียงแถวกันดีๆเขาเป็นคนนำคนกลาง
แล้วยังไงต่อครับ
จะซอยเท้าอะไรก็ได้นะส่วนมากไปวิ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะจะต้องวิ่ง ซอยค่ะซอย
ซอย
ซอย
ฮะ
แจ๊ดซอยดิ
ไม่ใช่
พอยตบใหญ่เลยนะ
เดี๋ยว
ซอยแบบนั้นก็มีแค่
ไอ้น้องๆมาทำให้ดูก่อนป่ะเดี๋ยวพวกพี่จะดู
ฝึกงานมา
แล้ว3 คนเลยมาเลย3 คนอ่ะ ใครอ่ะพี่สอนมาสอนน้อง
ๆซอยค่ะ
ซอย
ซอยค่ะซอยค่ะซอยขาค่ะอันนี้เริ่มจากขาแล้วนะคะแล้วก็ต้องเอวด้วยค่ะ
เอวด้วย
เอวด้วยเอวก็ต้องเราต้องโยกเอว
เอวตามพี่เขา
โยกเอวค่ะ สายเอวค่ะ ได้อยู่แล้วต้องเร็วอีกค่ะ
เร็วเอวเร็ว
รอดไปเยอะรอดไปรอดไป
ร่อนค่ะ
ไอ้บอล บอล รอดไป
ค่ะ
เดินเฮ้ย
โอ้โห โอ้ย ไม่ใช่กู สภาพนี้ไปโชว์เฮียแล้วเขาดู
ต่อไปพี่แพรรี่เป็นท่าอะไรดีฮะ
ก้มต้องก้มแล้วก็ต้องแบบ sit up ไง sit up ไง sit up ไงก้มค่ะก้มค่ะเดี๋ยวครูเอวไม่ค่อยดีค่ะตรงนี้ครูเจ็บเอว
เฮ้ยเดี๋ยวมันติดเสื้อเปล่าหนูติดเสื้อเอาเสื้อออก เอาเสื้อออก
กลับไปฟ้องพ่อแม่เนี่ยมาฝึกงานที่เนี่ย
ต่อเลยครับ ต่อไป sit up กี่ครั้งครับ
อันนี้คือจะได้ทั้งหมดเลยในส่วนกลางทั้งหมดเลยใช่ค่ะ ขึ้นลงค่ะ5 ครั้งค่ะ
ไป1 2 3 4 5โอเคขึ้นมาขึ้นมา ผมว่าไอ้พวกเนี้ยมันจะได้เงาเงาไอ้นั่นหน่อยพี่แพรรี่ เอา oil ทาให้มัน
เอา oil ทาทำไม
ทาตัวทาตัว
ไม่ได้ดูแบบกำยำหน่อยไง
ทาตัว ไป
ได้เหรอได้เหรอ
ได้เลยทาเลย นี่ทาได้ ทาได้ แล้วอกอะไรพวกนี้ทา
ต้องทาเหรอ
ทานะครับทาครับ
หนูที่ฟิตเนสหนูไม่มีทา oil นะคะ
มันจะได้ดูเงาเงา
อ๋อ
รีบทาเร็วเดี๋ยวหลวงพ่อมาเห็น
โอเค
เขาสึกไล่เว้น ทาหมด3 คน3 คน
ต้องทา
ยกไป นี่ นี่ฮะ
ร่อนเป็นกุ้งเลยเนี่ย
ทำไมนี่เขามีโยกด้วยอ่ะ
เขาออกกำลังกายไปด้วย
อันนี้เราอยู่ในฟิตเนสหรืออยู่ในบาร์โฮสคะ
เอาดิอีกคนนึงทา
ต้องทาหมดทุกคนนะคะไปไปไป
โอ้ยแพ้ หัวกูมันหมด
ไปคุณค่ะ
ไปทาดูสิ ให้เขาเป็นลูกนิมิตไปเลยเนี่ย
เห็นไหม
ตายแล้ว
แพรรี่เกาะน้องไว้เดี๋ยวน้องร่วงเกาะน้องไว้
เขามีรูดซิปหนูด้วยอันนี้อยู่ในสคริปต์เหรอ
เด็กโอ้ยตัวนี้เก่งไอ้ตัวนี้ดี ไอ้ตัวนี้ใช้ได้สองใช้ได้ต่อไปพี่ใหญ่มาพี่ใหญ่มา พี่ใหญ่มา พี่ใหญ่มา
ไม่ได้ดูสภาพไม่ดูสภาพ
อะไร
เขาไม่เอากู
แต่เมื่อกี้กำลังได้ feel อยู่แล้วเอาหลวงพ่อมาทำไม
นี่กำลังได้ feel เลย ไอ้ขออีกทีฮะขออีกทีขออีกทีเดียวทีเดียวทีเดียวเอาให้เนียนๆหน่อยเอาให้เนียนๆหน่อย มา ปึ๊บ
ใช้รู้งานทันที
ดี
ได้เหรอคะอันนี้เข้ามาฝึกงานจริงเหรอคะเนี่ย
สวยงามมาก เรามือว่างๆเนี่ยลูบผมน้องมาหน่อย
เอาได้
อย่าไปเปิดประเจิดเจอพี่เขานะ สวยงาม นี่มาน้องมานี่ มานี่
เอาเต้นสิเต้นเหี้ย
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ